สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ สวัสดีค่ะ สงสัยจะมาเหมา มาเหมาเสื้อผ้าร้านป้าคำใสนะ อุ้ยแก้ผ้าแล้ว <laughs> ไม่เอ
อย่าถ่ายก็ <laughs>
เดี๋ยวไป
า
ใช้ติดเหลือง
ทีมเหรอจงชอนไป
เออแก้เลยแก้เลยให้ป้าคำใส
โอ้ ยแม่ติดเหลืองแล้วยายติดเหลือง
นายอำเภอน้อยเด้น่ะมีผู้เดียวนี่ได้เว้าได้
เนาะ
เพิ่นต้องใส่ภาษากลาง
ไปวัด แวะไปวัด
เข้าใจไหมครับ
บ้านยายแล้วก็
สุดป้าคำใสนะสวยสวยขากล้วย
ไปดูซิชุดผ้าคำใสสวยไหม
สุดหล่อเลยร้อยห้าสิบบาทเอง
อืมเดี๋ยวไปซื้อหน่อย
อ๋อชุดหล่อเลย
เนาะ
อุ้ยเสียดายมาไม่เจอใครนะเมเดย์ก็ไม่อยู่ชิก็ไม่อยู่ใช่ไหม
หล่อเลย
อ๋อ
เมเดย์ไปภาคเหนือใช่ไหม
แต่รถไม่ดียังอยู่รถไม่ดี
มาจากไหนครับ
เบิ่งทะเบียนรถได้เพียงคุณน่ะเบิ่งทะเบียนรถ
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
โอ้คนหาดใหญ่เหรอครับ
เอา
มาจากหาดใหญ่ค่ะ
โอ้ หาดใหญ่ก็มี
ย่านไปว่าไปแต่ย่าอยู่ภาคนี่ย่ายังบ่นั่น
ผมชื่ออะไรคะน้องโซนคะก่อนเลย
เคยไปอยู่นำกันกับเราเรามาหากันเลย
เปิดรอ รอไหมอ่ะ
อ้าวเหรอครับ อันมีน้องสาวไปแต่งงานอยู่ที่หาดใหญ่น่ะ
รอคะอยู่แถวไหนคะ
อยู่แถว อะไรนะตลาด
ตลาดสดเหรอ
จ้ะ
ตลาดทุนตลาดกิมยงตลาดยังมาหลายตลาด
น้องโชนยืนดีๆ
ตลาดสดตลาดสดค่ะ
เนี่ยหาพี่พลอยพี่พลอยไม่อยู่แล้วพี่
แต่ว่า
พี่พลอย
พลอย
บ้าน
ยังไม่กลับจากโรงเรียนลูก
บ้านสามีเขาก็ อยู่มาเล
อ๋อ
เขาออกมาเก็บค่าเช่า
อืม
แล้วก็เข้าไป
ดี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 
อุ้ย วันนี้จะได้ขายกี่ตัวเนาะวันนี้เนาะ
นี่หาดใหญ่โรงเรียนมันยังไม่ได้เปิดไงเรียนออนไลน์
มาลูกมานี่มา
คุณยายก็โอ้ย
เรียนออนไลน์
มามานั่งนี่
ท้องแม่ใหญ่
อยู่ในรถเรียนไม่ได้ไม่คิด
มานั่งนี่ลูกเร็ว
นะ
สัญญาณไม่ค่อยดี
หล่อมากเลยอ่ะ
นะ หล่อมากวันนี้จะแสดงหนังไหม
จะได้ไม่เจอตะคนน่ะแล้วกลับมาวัน
อาจารย์หน้า
เนาะ
ไหนไม่รู้เนาะ
จะเป็นนายอำเภอโตมาจะเป็นนายอำเภอหาดใหญ่ไง
โอ้
เหรอ
เยอะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย
โอ้ถามไปถามมาไม่เป็นหรอกจะเป็นพระ
โอ้
โอ้
มานั่งตรงนี้ลูกเร็ว
เป็นพระเหรอ
อ่ะ
แล้วจะไปทางไหนกันอีกคะ
เพิ่นก็ตั้งมาเยี่ยมมาเยียนมาจันเพิ่นมาเที่ยวน้ำ ยายเคยไปอยู่ยะลากับซ้ำลูกสาวนั่นล่ะคนละเลียดคนละเนี่ยเพิ่นฮักเพิ่นอุปถัมภ์ยายยายไปอยู่ยี่สิบกว่าปีเขาจะขึ้นมา
อ๋อ อ๋อเออเช
ไอ้อะไรลูก
ิ ญ
แต่มาหาลูกที่กรุงเทพแล้วไป
มามาลูก
เอ้ย
ระยองไปหาลูกคนที่ระยองแล้วก็กลับมากรุงเทพแล้วมาขอนแก่นแล้ว
มาลูก อืม
มานี่ก็ทีนี้ก็มายาวๆเลย
มาไกลเลยเพิ่นเลยว่าอยากมาก็มาว่าซั่นดอก
อืม
โอ้ยคนขับรถน่าจะเหนื่อยแล้วนะยิงยาวเลย
นั่นป้าแตน
เดี๋ยว
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
มาลูกมารถมารถมามานั่งกับทวดเร็ว มานั่งตรงนี้เร็ว
มานี้ เข้ามาเขียวพวกนี้
ไม่เอานะรถวิ่งนะลูก
นะเห็นของจริงแล้วแต่แต่ใน ยูทูบยูทูบ
เอ้ยเห็นแต่นี้ยินตะขาวตะข้าวยายก็ได้คันเพิ่นเป็นแฟนแท้น่ะเพิ่นอยู่
เห็นบ้านลุงพลจริงๆแล้วลูก บ้านลุงพลแล้วน่ะ
จ้ะ
ไกลเพิ่นยายเบิ่งบ่เป็นทุบทุบตึบตึบอีหยัง
ไม่เห็นลุงพลเห็นแต่หลังคาบ้านลูก
เราอยู่นี่บ่ล่ะซุมื้อนี้
ก็ก็มีลุงพลอยู่เด้ลูกนี่ติดอยู่หน้าบ้านเขาเฝ้าหน้าบ้านอยู่เด้
ถ่ายรูปกับลุงพลถ่ายรูปกับลุงพล
นี่นี่ลุงพลป้าแตนอยู่ตรงนี้นี่
ผมมาเจอลุงพลแล้วนะแบบนั้น
ถ่ายรูปกับลุงพลถ่ายรูปกับลุงพลเสียดายรู้เห็นค่อยๆมาสักทีเนาะไปเที่ยวทางอื่นก่อน
อืม
ว่าจะโทรถามชิดแล้วว่าเขาอยู่ไหมไม่ถามดีกว่ามาดีกว่า
จ้ะ เออ
โอ้
ก็มีแต่ตาชาญอยู่ในบ้าน
โอ้ตาชาญอยู่เหรอ
อ๋อตาชาญอยู่คนเดียว
จ้ะ ตาชาญนะคะ
มันหัวจัง มึนหัวจัง
อืม
อืม
นั่งรถตลอดเลยนะลูก
มึนหัวจัง
อืม
มึนหัวจัง
อืม
เอาแล้วทำไมไม่ลงนั้น ไปไกลมอไซค์
สาวหลาเพิ่นเนี่ยเป็นแฟนเพิ่น
ไปเรียกนิ้งลงมาเร็ว
มันร้อนมันร้อนเลยเรื่อง
เรียกที่นี่ลงมาลูก
พี่ชายบอกแฟนขับรถ
แฟนแฟนแฟน
ลูกสาวคนนั่งอยู่นะ
ลูกสาวหลาอยู่เทิงนั่นรถนั่นลูกสาวสองสาวนี่อยู่
ย่าชิย่าชิไม่มาเหรอ
อ๋อย่าชีเห็นไปรับหลานไหมมาแล้วบอก
เทิง งานแยกยิงกันอยู่
โบไปรับหลานเนาะ
จ้าไปรับหลานมาเมื่อกี้
ก่อนลงมาก่อน
รถไหนมันจะมา
ดับเครื่องรถก่อน
นั่งก่อนเนาะ แสดงว่าไม่ลงค่ะ
อืม
<laughs> มันร้องไง
มานอนอยู่
ร้อน
ลงมา
เมี่ยงขอนแก่น บ้านท่าหินบ้านยายล่ะ
ไม่ลงนะคะ
จ้า
เมี่ยงที่ว่าสิไปนอนอยู่ สกลนครนครพนมมือมุกดาหาร โคราช เนี่ยหัวเราคน โคราชบ้านโคกสูง
อืม ถึงโคเลยเด้
เป็นยังไงเนาะ
เขาไม่ลงลุงพลก็
คนเอ้ยยายกับบุญ
อืม
ไม่อยู่ลุงพลอยู่กันแน่ใจเลย
หลาย
อุตส่าห์มาแตะไกลเนาะสงขลาเนาะโอ้ย
อืมจ้ามา
อืมนั่นนะ
ยายก็ไปอยู่พุ่นยี่สิบกว่าปีขึ้นมาแต่พ่อสอ เท่าใดล่ะสี่สิบแปด
เขาไม่อยากลง
น้ำคนกันเขาไปอยู่คนทำยาย
ขาไม่ดีป่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
เขาเหนื่อย
เคยถูกรถชนตั้งแต่อายุสิบแปดปี ตัวได้แค่นี้
เขาวงใส่เขาวงอยู่ไกลบ่นี่
เขาวงก็ก็ไปนี่ไก่ยุ่สี่สิบกิโล
ตำบลอันอันนั้นไม่ไข่นี่สิ
อันนั้นไม่ไข่จักแล้วมานี่เดี๋ยวรถมาเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆ
ไข่ไข่ไม่ไข่ ยายเอิ้นแต่หมอวงเนาะก็เป็นลูกน้องหมอเขียวนะ
มานี่ ลุงจิมมี่ก็ไม่อยู่
จ้า
จิมมี่ก็ไม่อยู่ค่ะ
ก็ไม่ดีลุงไม่อยู่เหรอ
เดี๋ยวตอนค่ำก็มีเขามาลำ
เงียบๆไง แต่ว่าลุงจิมจะมา
อ๋อเหรอ
ตอนตอนค่ำนี่จิมมี่ก็มา
ช่วงค่ำใช่ไหม
มาลำนะคะ
นั่งนะลูก
นั่งก่อนลูก นั่งพักเหนื่อยก่อน
ไม่นั่งหรอกผมเป็นพระเอกครับผมเลยนั่งไม่ได้ครับ
นั่งนั่งตักแอร์ธรรมชาติก่อน
เป็นพระเอกคนได้ยัง
เอ
เดียว
นั่งบ่ได้
ไม่ได้เจอตาพล
ผมต้อง
อุตส่าห์อุตส่าห์ว่าจะมาถ่ายรูปกับพระเอกพระเอกไม่อยู่
ตะเวนโชว์โชว์หุ่นครับ
เออมาไม่เจอตาพลไม่เจอป้าแตนอ่ะ อดเลย
อดเลย เห็นแต่รูปเรายืนอยู่อ่ะ ปวดเชียร์แล้วลูกไปไหม
โอ้ปวดฉี่ไปฉี่เลย
ชี้ตรงไหน
ฉี่ตรงไหนก็ได้ ไป
เอาไปไป
ไว้เจ้าภาพพาไปบ่ย้ายขาบ่ดี
เจ็บเจ็บเจ็บ เข้าไปฉี่ในบ้านลุงพลเลย <laughs> ในห้องน้ำ ฮะ
สีสวนยาง
ตายละจะฉี่โชว์ละ
ไม่อยากไปนั่น
<laughs> ห้องน้ำป่ายางก็มี
อ๋อแถวนั้นก็ได้พี่ ปล่อยแถวนั้นก็ได้เด็กผู้ชายไม่เป็นไรหรอก
อายเป็นได้ได้บ่ได้เข้าห้องน้ำบ่เยี่ยวได้นั่นน่ะ
เอาปล่อยแถวนั้นล่ะต้นดอกไม้นั่นก็ได้
ใช่
อันไฟลุก
เออ เออ แถวนั้นก็ได้ เอาฉี่ไปเลย
ไฟลุกมัน จักได้เด้อมาทำอะไรไอ้ทวดว่าไฟลุกกับบ่ฮู้จักหมู่หนึ่งดับกับบ่ฮู้จักเขาอยู่หม่องมันสบาย
<laughs>
เฮาบัดโบราณอยู่บัดนี้ลูกไฟมันก็ยังบ่ฮู้จักอยู่บัดไฟดังกัน ตาเฒ่าๆนี่ล่ะเราเป็นผู้ผิงไฟมาทำอะไรกันน่ะทวดถาม
ก็มาไกลเนาะ มาด้วยใจเนาะ
ใช่ใช่ตั้งใจจะมาตั้งนานไม่มีโอกาสมันไกลเกิน
มา
มันไกลเกิน
จากสงขลา
หาดใหญ่
โอ้โห หาดใหญ่สงขลานี้ไม่
ในเมี่ยงหาดใหญ่
ไม่ใช่ใกล้ๆเด้อ ค่อยก็เคยไปหานะ
จับแขนเด้อ จับแขนจับแขน
น้องสาว ไปมาเลก็ไปถึงสงขลาแล้วก็เข้าไปมาเลหน่อยเดียว
อืมถึงหาดใหญ่เลยไปหาดใหญ่แล้วก็เข้าด่านนอก
จ้ะ จ้ะ ก็ด้านนอก เอามีเพื่อนแล้ว
เออเพื่อนนะ
ไม่ล่ะไม่เล่นน้ำกันมา
ใครย่าชี่เหรอ
ยาชิ แฟนเพลงเจ้า
อืมสวัสดีค่ะ
จะไปอยู่กับย่าอาชิไหม
ไม่มี
ไปอยู่กับย่าอาชิ ไปฟ้อนรำกับย่าอาชิไหม
ไปเลยไปรำไปหรือจะรำเป็นไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่รำโนราเป็นไม่เหรอรำโนราให้ดูหน่อยเลย
อานำลำลำโนราให้ดูหน่อยนะ
อาปะเต็งทึงเลยอาปะเต็งทึงเลย ปะเต็งทึงทำไงเลยรำโนราให้เขาดูหน่อย
ทวดจะเป็นดนตรีให้เร็วโจ๊ก
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
อืม
ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ป้าคำใส
ช่องป้าคำใสกกอกขอบคุณมากๆนะคะ